สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับเป็นรุ่น XLT สี่ ประตูนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์ออโต้หก สปีดตัวใหม่ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับมี หก สีให้เลือกนะครับก็จะมีสีดำสีเทาดำน้ำเงินแดงบอลเงินขาวนะครับหกสีให้เลือกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ XLT เนี่ยมีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะถ้าเป็นสี่ประตูแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะครับแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าครับคันนี้เราแปลงหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ spider นะครับ ตัวหน้า spider ที่เราแปลงก็จะมีตัวกระจังหน้าแบบนี้ครับ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ในชุดของตัวกระจังหน้าก็จะมีไฟสิวที่ฝังอยู่กับตัวกระจังหน้านะครับไฟเนี่ยมีให้เลือกสองสีนะครับก็จะมีสีขาวและสีส้มนะครับเลือกได้สองสี ถัดมาตรง FORD นะครับคันนี้ตัด ตัว FORD เป็นสีดำเงานะครับ ตัวกระจังดำด้านนะครับ FORD เป็นดำเงานะครับ แล้วก็ตัว ที่ว่าเราแปลงหน้านะครับ Spider เนี่ยมันจะมีตัวไฟตัว C เป็นไฟตัวเล็กนะครับจะไม่เหมือนกับตัวหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับที่เป็นไฟตัว C ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้มันจะฝังเข้าไปที่ตัวกันชนชิ้นบนนะครับ ถัดมานะครับที่ตัวกันชนชิ้นล่างนะครับก็จะเป็นลูกค้าสามารถทำสีเป็นดำด้านก็ได้ดำเงาก็ได้นะครับ ลูกค้าเลือกได้แล้วก็ตัว XLT รุ่นนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานแล้วนะครับ เราก็ ย้ายลงมาอยู่ที่กันชนชิ้นล่างนะครับ ถัดมาที่ไฟหน้าครับ ตัวรุ่น XLT นะครับโคมไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับก็จะมีลูกแก้วแบบนี้อันนี้คือเดิมๆนะครับเสริม แค่ตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะครับ นี่อันนี้เสริมแค่ตัวครอบไฟหน้านะครับ ถัดมาที่สกู๊ปด้านบนครับคันนี้เลือกใช้เป็นสกู๊ปม้านะครับ สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีดำเงาตัวรถตัดสีดำด้านนะครับตัวโลโก้ม้าเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ เสริมอะคริลิกนะครับเรนเจอร์นะครับตรงฝากระโปรงแบบนี้นี่ เป็นสีโครเมียมนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับตัด ตัวอะคริลิกก็จะตัดกับสีดำได้สวยมากนะครับ ถัดมาด้านข้างครับคันนี้ก็ซุ้มล้อ ซุ้มล้อที่มากับตัวหน้า Spider นะครับก็จะมีสองแบบให้เลือกนะครับก็จะมีหมุดกับไม่มีหมุดลูกค้าเลือกได้นะครับซุ้มล้อเนี่ยขนาดประมาณหกนิ้วนะครับ ถ้าลูกค้าใส่หมุดก็มันจะเจาะหมุดตัวตรงซุ้มล้อนะแต่ว่าไม่ได้เจาะเข้าตัวถังนะครับ ล้อแม็กของ XLT นะครับของเดิมนะครับจะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับอันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นลายนะครับตัวนี้จะเป็นลายมาเวลนะครับของคอสมิกเป็นดำเงาบิลลิ่งขอบนะครับ นี่ดำเงาบิลลิ่งขอบนะครับ ลายมาเวลนะครับล้อเป็นของคอสมิกแท้นะครับตัวนี้ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Monster เอ ที สาม นะครับขนาดยางอยู่ที่ สอง หก ห้า เจ็ดสิบขอบสิบหก นะครับตัวนี้รอบวงเนี่ยใกล้เคียงนะครับกับล้อเดิมนะครับการกินน้ำมันไม่ต่างกันนะครับ ขนาดหน้ากว้างเท่ากันนะสอง หก ห้ายางใหม่กับยางเดิมนะครับเท่ากัน ตัวนี้ก็จะเป็นยาง เอ ที นะครับวิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรังแล้วก็ยาง Monster สามเนี่ยดอกยางตัวใหม่เนี่ยสวยมากนี่ ดอกยางออฟโรดแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับ ถัดมาตรงโลโก้แก้มนะครับของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับคันนี้ปกติจะเป็นสี โครเมียมนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดสอง หก หก ออโต้คือตัวเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ แล้วก็คันนี้เราใส่ชุดครอบนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ถัดมาที่ตัวกระจกมองข้างนะครับ นี่ กระจกมองข้างเนี่ยตัวใหม่เนี่ยเป็นดำเงานะอันนี้ดำเงาจากโรงงานนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มเติมนะเป็นของเดิมนะครับ ถัดมาที่มือเปิดประตูมือเปิดประตูเนี่ยตัวใหม่ก็เป็นดำเงานะครับ อันนี้เสริมกันรอยนะครับ รถสีดำเนี่ยต้องใส่นะครับ ไม่งั้นจะเป็นรอยง่ายนะครับถัดมาที่ด้านบนนะครับก็จะมีราวหลังคาทรง Wildtrak ราวหลังคาเนี่ยมีให้เลือกสองสีนะครับมีสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ รถใหม่ๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆก็เราจะแต่งเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ถัดมาติ๊กเกอร์นี่ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์เรนเจอร์นะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับที่ชายประตู คู่หน้านะครับ บันไดข้างตัวนี้นะครับบันไดข้างอันนี้คือของเดิมไม่ใช่ของแต่งนะครับอันนี้เดิมๆโรงงานนะมันมีติดมาแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ฟอร์ดตัวสูง ยกเว้นตอนเดียว สี่คูณสี่ ตัวสูงที่ไม่มีบันไดข้างมานะครับ ถัดมานะครับตัว roll bar roll bar รุ่นนี้ก็จะเป็นของ Outlander นะครับเป็นตัวสปอร์ตมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นไฟเบรกนะครับนี่ เวลาลูกค้าติด roll bar เนี่ยถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันจะมีไฟเบรกดวงที่สามที่หัวเก๋งตรงนี้นี่ มันจะโดนบังนะ เนี่ยมันก็จะโดนบังไป เวลาเราใช้ roll bar ที่ใส่กับ เอ็กซ์ แอล ที ก็ควรที่ว่าจะมีไฟเบรกมาให้นะครับเพื่อชดเชยกับสิ่งที่มันหายไปนะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีตัวนี้ ครอบฝาถังตัวนี้กันรอยได้นะครับ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยรถยนต์ Ford ตัวใหม่เนี่ยมารองรับ บี ยี่สิบ แล้วนะครับทุกรุ่น ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำเงาแบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับสติกเกอร์ด้านท้ายเป็นลายเหยียบโคลนนะครับแบบนี้ ลายเหยียบโคลนนะครับแล้วก็ชิ้นล่าง คำว่า Ranger คันนี้ไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะ อันนี้ติดเข้าไปใหม่นะครับของเดิมเราแกะออกนะปกติ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยจะมีคำว่าอ่าคำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนฟอนต์ใหม่แกะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตัวเบ้าท้ายพร้อมปลายดาบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ ถัดมาที่กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายรุ่นนี้นะครับเป็นของ Outlander เช่นกันนะครับเพื่อให้รับกับตัว roll bar ที่เราแต่งเข้าไปนะครับ ตัวกันชนท้าย Outlander รุ่นนี้ก็จะมีหูลากนะครับแบบนี้ หูลากสีแดงนะครับแล้วก็มีตัวสปอตไลท์นะครับสองข้าง อันนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับไฟมันถึงติดนะอันนี้ผมใส่เกียร์ถอยไว้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์สี่จุดนี่ นี่เซ็นเซอร์สี่จุดจึงใช้งานได้นะอันนี้ผมใส่เกียร์ถอยไว้นะมันก็จะร้องนะครับแล้วก็มีหูลากลูกบอลตรงกลาง อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวกันชนท้ายที่เราแต่งเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านท้ายด้านท้ายรุ่นนี้ก็ นี่ครับที่เราแถม ที่เราแถมก็จะมี liner นะครับนี่ liner จะตีแบรนด์ฟอร์ดนะครับแล้วก็หูหูผูกสัมภาระของ liner เนี่ย ตัวนี้นะนี่ มันจะเป็นพลาสติกนะครับป้องกันกันเป็นสนิมนะครับบางรุ่นบางแบรนด์มันจะเป็นเหล็กนะครับสนิมมันจะกิน อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ภายใน เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเดิมๆโรงงานเนี่ยมันเป็นเบาะหนังมาแล้วนะครับเกียร์ออโต้แล้วเกียร์ธรรมดาตัวใหม่สี่ประตูนะมันมีมาแล้วนะครับ นี่ผมลืมบอก ตัวนี้ภายใน เอ็กซ์ แอล ที ตัวใหม่เกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน และเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับตัวนี้มีเบาะหนังมาแล้วนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอแปดนิ้วนะเดิมๆโรงงานก็จะมีระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ มีมาในเฉพาะ เอ็กซ์ แอล ที แล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ รับโทรศัพท์ ก็รับบลูทูธได้เลยนี่บลูทูธจาก ตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ ปรับเครื่องเสียงล็อกความเร็วนะครับทุกอย่างครบนะครับรุ่นนี้กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับกระจก ด้านข้างก็เป็นออโต้นะครับ รุ่นนี้ก็คือตัวท็อป สองจุดสอง นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของภายใน นะครับ อ่าผมลืมบอก เอ็กซ์ แอล ที ตัวใหม่นะ เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตูตัวใหม่นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน และเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับรุ่นนี้มีระบบ ROM และ อี เอส พี การพลิกคว่ำมาแล้วนะครับสำหรับรถใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับเพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยนะครับทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลยแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มนะครับผู้ติดตามก็ฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มลูกค้าสบายใจได้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมนะครับเป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์ภาษาไทยนะปอนฟอร์ดปทุมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ